สวัสดีครับผมเจอกันที่สวนยางครับผม ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศที่สวนยางนะครับผมก็ เช้าๆอากาศดีครับผมก็พามาดู หน้ายางตายนะครับผม กรีดไปแล้วไม่ได้น้ำยางนะครับเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ครับผม ต้นนี้หน้ายางไม่ตายนะครับผมก็ได้น้ำยางดีอยู่นะครับผม ยางเพิ่งเปิดได้2 ปีนะครับผม ยางไม่ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ได้น้ำยางดีนะครับผมเพราะว่าหน้ายางไม่ตายนะครับผม เดี๋ยวไปดูหน้ายางตายนะครับผม เกิดเพราะสาเหตุอะไรนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้คือหน้ายางตายนะครับผมก็ มีเชื้อราขึ้นนะครับผมแล้วก็ สาเหตุหนึ่งคือ มีดไม่คมนะครับผมเวลากรีดแล้วมีดไม่คมรับมีดไม่ได้นะครับผม เลยทำให้ไปปิดท่อน้ำยางนะครับผมไม่สามารถ เปิดท่อน้ำยางได้นะครับผมเพราะว่ามีดไม่คม นะครับผม นี่ครับควรทำยังไงครับผม ก็ ถ้าตรงนี้กรีดไม่ได้นะครับผมให้เราโยกเอานะครับผม โยกขยับขึ้นมา ฝั่งนี้นะครับผมนี่ครับผม ก็น้ำยางก็จะได้นะครับผม นี่ครับผม ก็ เริ่มมีน้ำยางได้แล้วครับเกือบครึ่งกะลาแล้วครับผมแค่มีดเดียวนะครับผม โยกขึ้นมาข้างบนเอานะครับผมไม่ต้องหยุดไม่ต้องพักยางนะครับผม กรีดไปธรรมดาเหมือนเรากรีดทุกวันนะครับผม วันเว้นวันนะครับ แต่เราพักฝั่งนี้เอาไม่ต้องทำอะไรพักไว้เลยนะครับผมปี2 ปีนะครับผม ให้เราโยกเอานะครับผม เพราะว่าต้นยางก็สมบูรณ์นะครับผมต้นใหญ่ แต่ทำไมถึงไม่ได้น้ำยางเพราะว่าหน้ายางตายนะครับผม นี่นะครับผม ให้เราโยกมาข้างบนเอาเลยนะครับผม ถึงจะได้น้ำยางนะครับผม นี่นะครับผม ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมประสบการณ์ในการกรีดยางนะครับผม ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับชาวสวนยางนะครับผม นี่นะครับผม ข้างล่างนี่ก็พักไว้เลยนะครับผม 2-3 ปีหรือพักตลอดก็ได้ครับผมไม่ต้องกรีดให้เรากรีดที่อื่นเอานะครับผม แต่ต้องขยับขึ้นนะครับผม ขยับขึ้นจากตัวเก่านะครับ นี่ครับผม ก็มีดเดียวก็ ถือว่าได้น้ำยางแล้วนะครับผม ครับผม ก็ให้ดูต้นยางนะครับผม ต้นยางก็สมบูรณ์นะครับผมต้นใหญ่ นะครับมีใบเยอะนะครับผม ต้นยางสมบูรณ์นะครับผม ครับวันนี้ก็ฝากคลิป เล็กๆน้อยๆ นะครับผม ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมหน้ายางตายนะครับผม ให้เราโยกเอานะครับผมชาวสวนยางทุกท่านก็ลองทำดูนะครับผมไม่ต้องพักหน้ายางไม่ต้องทาน้ำยาอะไรนะครับผม ให้เราโยกเอาเลยนะครับผม แล้วก็พักตัวเก่าไว้เลย ก็จะได้น้ำยางนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ